จากประสบการณ์ที่ผมมีกีตาร์มามากมายแล้วก็ขายไปเยอะด้วย
ครับ
อันนี้คือโคอะที่สวยงามมากเลยอ่ะมันมันมันเป็นคาราเมลจริงๆมามองตรงเนี้ยมันเพื่อนๆ ถ้ามาอยู่ตรงนี้นะ ผมเชื่อว่าเหมือนเราเจอสาวสวยหนึ่งคนเราจะมองแบบเขินๆ
อ่า
มี flame ด้วยว่ะมีข้างหลังมี frame frame คือโคอะนะพอพลิกไปด้านหนึ่งมันมันจะวิ่งอ่ะ
เราจะเห็นแบบว่า
เออ
ลายทั้งริ้วที่เห็นทั้งด้านข้างและด้านตรง
อืม
มันจะมีลายค่อนข้างละเอียดนะ
มาเต็ม
เราจะมาพูดถึงสเปครุ่นกันครับผม
มาเต็ม ว่าไปครับ
สำหรับตัวนี้เนี่ยมีชื่อรุ่นว่า Vela KO ซี เอสบี
เย่
นะครับผม
เย่ Vela KO C S B
ใช่ครับ สเปคของมันก็คือตัวนี้เนี่ยสเปคทั้งตัวเลยเป็นไม้
ครับ
Pacific Koa นะครับ เป็น All Solid นะฮะย้ำก่อนนะเผื่อบางคนเขาคิดว่าจะไม่
อืม แน่นอนแน่นอน
All Solid ตัวนี้ All Solid นะครับ เป็น Koa ทั้งตัวเลย ส่วนทรงเนี่ยชื่อทรงของเขา Maestro เขาตั้งชื่อทรงว่า Vela
นี่คือทรงวีล่า
ใช่ครับ
มันจะเล็กกว่าอันปกติทั่วไปเนาะใช่ไหม
อ่าถ้าเทียบจริงๆ มันคืออารมณ์ทรง Double O ที่มีความ modern ครับพี่ เอา M ลงมาย่อส่วนลงไป แต่ว่ามันจะไม่ได้เรียวเหมือน Double O ปกติ
อืมอืม อืมอืมอืม
ก็ถือว่าเป็นทรงที่มีเอกลักษณ์ของเขา
อืมอืม
แล้วก็จะมีการตกแต่งในสไตล์ของ Maestro มาแบบใส่เต็ม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Custom Series ใช้ไม้เกรดพรีเมียมกว่ารุ่นปกติ อันนี้ถือว่าไม่ใช่รุ่นเริ่มต้นนะครับ
อืม
จริงๆ มันจะมีรุ่นเริ่มต้นที่พี่แอนเคยไลฟ์ไปแล้ว
อ๋อโอ้นี่นก็ดีแล้วนะ
อันนั้นก็อยู่ใน Cardinal Series จะอยู่ rate ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท ห้าหมื่น กลาง ตัวนี้ก็จะขยับขึ้นมาหน่อยได้ไม้ที่พรีเมียมมากขึ้น
อืมอืม ครับ
ได้การตกแต่งที่มีความเป็น Maestro ขึ้นมา
เนี่ย abalone ที่เดินรอบเนี่ยผมชอบกีตาร์ที่มีความระยิบระยับนะเวลาขึ้นเวทีเวลาไฟมันเข้าอ่ะ
อ่า
เออมันแค่นิดเดียวที่เข้าตาปุ๊บคนต้องหันไปมองมันมันเพิ่มมันเป็นประกายนะครับแล้วรวมไปถึงขอทำนายทายทักว่า fingerboard เนี่ยเป็น ebony
ครับ สุดยอดพี่
สุดยอดอ่ะว่าต่อครับผม
สำหรับตัวนี้อย่างที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งครับพี่แอนผมชอบงาน armrest ของของ
อืมอืมอืม อืม
Maestro มากเขาเป็นงาน
ดี
armrest ที่มันดูมีความใส่ใจในการทำมากๆ
อืมอืม
มันไม่ใช่ armrest ที่แบบเราปาดเฉยๆอันนี้ดูเขามี detail
อืม อืม มีเข้าด้วยอืม
ใช่ครับ
แล้วก็รวมไปถึงการเดิน binding ที่เป็นไม้ไปจนถึง fingerboard อันนี้เป็นเดินเป็นไม้ไปเลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็มีอย่างที่บอกไปว่ามี Sound Port นะครับสำหรับคำว่า ซี เอส บี ที่อยู่ในรหัสรุ่นเนี่ย คือเขาบอกฟังก์ชันนะครับพี่แอน
เออเออเออ
อย่าง Maestro เวลามีรหัส ซี เอส บี ขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีบอกว่าเป็น Cut Away ตัว C คือ
เออ
Cut Away อ่ะตัวนี้มี
cutaway
Cut Away ตัว S มี Sound Port ก็คือรูด้านบนที่ทำให้เราได้ยินเสียงมากขึ้น
อ้าว นี่นี่
ส่วนตัว B เนี่ยก็คือคำว่า Bevel Armrest ครับ
โอเค ครบเลย
นี่
ตัวย่อเข้าใจกันหมดแล้วตอนนี้
เนี่ย ใช่ครับ นี่คือฟังก์ชันทั้งหมดและสเปคทั้งหมดตัวนี้สเปคเรียบง่ายมากๆ แต่ว่าเป็นรุ่นที่เพิ่งเข้ามา
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็มีคนหลายคนเข้ามาเข้ามาลองแล้วก็
ผมว่ามี
กำลังง้างอ่ะกำลังแบบเฮ้ยขอ
มีใจใจเคว้เขวอ่ะ
ขอกลับผมขอกลับไประบายตัวนู้นออกก่อนนะตัวนี้เริ่มมีคนให้ได้รับความสนใจมากๆ
เออเออเออ
ด้วยความที่ไซส์มันเล่นสบายครับ
ยิ่งเล่นเสียงยิ่งออกเนี่ย จากเพลงแรกที่เล่นเสียงอาจจะไม่ได้เปิดสั่นสะเทือนขนาดนี้เนี่ย มือซ้ายเวลาสังเกตเพื่อนๆครับ เวลาจับคอร์ดเนี่ยนิ้วโป้งจะรู้สึกเลยว่ามันสั่น
อ่า
รวมไปถึงไม้หลังที่มันไปคือกีตาร์น้ำหนักตัวเบาเสียงพุ่ง อันนี้ถือว่าผมให้เป็น
ครับ
two thumb up เลย ถ้าเกิดเป็นกีตาร์น้ำหนักตัวกีตาร์เบานะ เสียงจะออกดีมากหลายๆตัวที่เราได้ไปลอง
เสียงจะมีความโฟกัส แล้วก็มีความพุ่งกว่ากีตาร์ไซส์ใหญ่
โฟกัสมาก
เสียงมันจะออกมาค่อนข้างย่านประกายย่านแหลมย่านกลางจะออกชัด
โอ้มันจะแบบ สอดประสานเรียงร้อยอ่ะ
Maestro เป็นกีตาร์ที่เสียงมีความเรียบร้อยมากๆ
นะ
เหมือนคนใส่สูทอะพี่คือมีความเนี้ยบมากๆเสียงไม่ค่อยกวนกัน
เออ อืมอืม
ทุกย่านเขาจะออกมาค่อนข้างมีความ balance
น่าจะเหมาะกับผมนะ ถ้าใครเอางี้ดีกว่าถ้าใครไม่รีบมาภายในปีเนี้ย
อ่า
<laughs> ภายในปีเนี้ย
โอ้หลายเดือนเลยนะ
นานไหม
หลายเดือนเลยนะ
เราเราดูความเป็นไปของสังคมก่อน
ผมว่าอยู่ไม่ถึงเอาไหมพี่
ไม่ถึงหรอก เอาจริงเอาจริงมาสโต
อยู่ไม่ถึงแน่นอน ตัวนี้เนี่ยมาพร้อม hard case แต่ผมไม่ได้หยิบตัวอย่างมาดูนะ ตัวนี้มาพร้อม hard case
ที่มันสวยๆเลยไหม hard case แบบเดิมที่เราเคยเห็น
ใช่ครับ สวยอยู่แล้วพี่ Maestro hard case เขาค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็พรีเมียมมากๆ
แน่นอน
ผมว่าหลายๆคนเนี่ยอยากรู้แล้วแหละ
ราคาเท่าไหร่
อย่างที่เราพูดไปในชื่อคลิป
เออ
ว่าไม่ถึง หนึ่งแสนบาท
ไม่ถึงแสนครับ
ตัวนี้นะครับพี่แอน ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ
เย่
อันนี้คือราคาเต็ม
ราคาเต็ม เดี๋ยวมีราคาพิเศษ
ใช่ครับ เรายังไม่ได้พูดราคาพิเศษนะครับ หลายๆคนอาจจะอัดเมื่อกี้ได้ยินราคาจะรู้สึก
หาอะไรยึดไว้
โอ้โห เออ เมื่อกี้ไหนบอกไม่ถึงแสนไง นี่อีกนิดเดียว
เออ ก็ไม่ถึงอ่ะเก้าหมื่นเจ็ดก็ไม่ถึงไง
แต่อีกนิดเดียว
แต่เดี๋ยวก่อน คุณหาที่จับยึดมั่นไว้ก่อน เดี๋ยวเจอราคาพิเศษเดี๋ยวหงายเงิบอ่ะ
มีราคาพิเศษจากทางร้านเรานะครับผม
ราคาพิเศษครับผม
ลดพิเศษแล้วนะครับสำหรับรุ่น Vera KO CSB นะครับผม อยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน บาทครับพี่แอน
เฮ้ยลดไปหมื่นกว่าบาท
ลดเยอะ ลดเยอะมาก
หมื่นกว่าบาทเลยเหรอ
ลดไปหมื่นกว่าบาท เต็มเต็ม
หมื่นกว่าบาทนี่ยั่วใจนะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าเกรดของไม้เนี่ย ถ้าเป็นมะฮอกกานีก็จะถูกจัดว่าอาจเป็นไม้ที่ยังไม่แพงมาก rosewood
Standard อ่า
อ่าก็จะแพงขึ้น
ครับ
ใช่ไหมวอลนัทต่างๆใดๆ
เมเปิล
อ่าเอลเมเปิลเมเปิลก็จะแพงขึ้นอีก
อ่า
แต่พอเป็นโคอะเนี่ยใช่ไหมผมเคยซื้อกีตาร์ฝั่งญี่ปุ่นที่เป็นด้านหลังเป็นโคอะ
โคอะ
top แค่เป็น spruce นะ ตัวนั้นก็แสนกว่าบาท แล้วผมตอนนั้นอยากซื้อไม่รู้ทำไมวะ เออ
<laughs>
มารู้อีกทีคือตอนที่ขายมือสองอ๋อราคาร่วงเฮือบเลย <laughs> แต่พวกเงี้ยคุณได้เป็น all solid โคอะ
ใช่ครับ
ในราคาไม่ถึงแสน ตอนแรกเหมือนจะถึงแล้วลดไปอีกหมื่นกว่าบาทเนี่ยผมว่า
แปดหมื่น ใช้คำว่า แปดหมื่น กว่าบาท
เออหมื่นนิดๆเอง
ใช่ครับแปดหมื่น
เออ
กว่าบาท สเปคโคอะทั้งตัว และเป็นงานที่เป็น
อ่า
handmade นะครับ
handmade handmade
นี่คืองานที่ทุกอย่างใส่ใจมากๆ ทุกขั้นตอนการเหลา bracing ทุกอย่างเอามือเนี่ยตะไบ
เออ สบายใช่ใช่
ตะไบไปกว่าจะเสร็จออกมาเป็นตัวตัวของ Maestro ค่อนข้างมีระยะในการทำงานที่นานนะครับ
<laughs> ส่องมาถึงไหน
ไอ้รูตรงเนี้ยเนี่ยมันเอาไปฟังพี่
อ๋อไม่ฟังเหรอแต่ไม่ได้ยินเหรอ
เขาไม่ได้ทำมาให้เราแบบเฮ้ยข้างในมัน
ผมเชื่อใครที่ซื้อไปอ่ะซองหมดอ่ะ
<laughs>
เสียงดีแล้วก็ ผมว่าเสียงแบบเนี้ยมันไปได้อีกเลย
ใช่ครับไปได้อีก
ไปได้อีกเยอะเลย ไปได้เยอะเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวเป็นรอยนะเพราะเขามี pickguard ใสป้องกัน
อ่า
นะเอาให้เล่นเท่าไหร่ก็เล่นไปเลยแหละ
ดูในคลิปบางทีอาจจะดูไม่ออกเลยซ้ำโอเคครับ
อืม
เดี๋ยวพี่แอนลองเล่นดูครับ
โอเคโอเค ได้ครับผม